สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อพามาเที่ยวคาเฟ่ลับจังหวัดระยองนะคะ และเช็คคาเฟ่นะคะ ไปชมด้านในกันเลยค่ะ คาเฟ่น่ารักมากๆเลยนะคะ ขนมก็อร่อยค่ะ พนักงานก็ใจดีมากๆเลย เคาน์เตอร์สั่งอาหารนะคะ ไปชมบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำมาก พี่อ้อมาตอนช่วงบ่ายๆนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ ทั้งด้านในและด้านนอกเลยนะคะ ขนมและเครื่องดื่มที่อ้อสั่งมาวันนี้นะคะ ก็มีเค้กลอดช่องค่ะ แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่นะคะ เค้กลอดช่องราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ส่วนน้ำสตรอเบอรี่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ เค้กอร่อยนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ ดูจากสีหน้าก็รู้นะคะว่าอร่อยมาก น้ำสตรอเบอรี่นะคะ ก็หวานชื่นใจเลยค่ะ ระดับความหวานบอกก็ได้นะคะ ไปชมบรรยากาศนอกร้านกันนะคะ เป็นแนวธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีมุมทานขนมด้วยนะคะ หลายมุมเลย ด้านนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่สวยค่ะ ถ่ายรูปก็สวยนะ แล้วก็มาทางโซนด้านหน้าร้านนะคะ ก็เป็นอีกมุมนึงนะที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะคะ มุมนี้สวยค่ะ ก่อนกลับก็แวะถ่ายกับกระจกนิดนึงนะ มุมเนี้ยห้ามพลาดเลยนะคะ สวย